ก่อนจะมาคฤหาสน์นะคะ เราต้องมาซื้อตั๋วก่อนนะคะทุกคน มาดูคฤหาสน์ ชมความสวยงามนะคะ ต้องซื้อตั๋วก่อนนะคะ ซื้อเข้าชมวิวคฤหาสน์สวยมาก มีทะเลด้วย นกยูงสวยมาก แต่ว่ามันไม่ยอมบินทุกคน เรามาที่ตึก ซึ่งสวยมากนะคะ มีแต่ชาวต่างชาตินะคะ เดี๋ยวน้องแอนจะพาไปดูนะคะ มีตึกชมวิวเลยนะจ๊ะ ทะเลนะคะทุกคน ร้อนสุดๆ แฟนค่ะ คะ มันไม่บินอ่ะทุกคน มันยาก ไอ้บ่แมน ตกที่คฤหาสน์นะคะ ที่คฤหาสน์สวยงามค่ะ น้ำตกนะคะ มาเที่ยว